สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้ผมก็มีไม้กระสนมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านเลยครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำกันในกระถาง 8 นิ้วครับผมจะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้างก็ฝากลูกค้าทุกท่านคอยติดตามไปด้วยกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจไม้สายพันธุ์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 ครับผมก็จะเริ่มจากกระถางแรกกันเลยครับ ครับผมกระถางแรกของเราในวันนี้นะครับต้นนี้มีชื่อว่าคุณธรรมนะครับผม2ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยนะครับเป็นไม้ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมคุณธรรมต้นนี้สวยมากๆแล้วก็ฟอร์มใหญ่มากเลยทีเดียวครับผมราคาต้นนี้อยู่ที่220 บาทครับจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยครับผมต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยมากๆเลยครับผม ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมขุนเหล็กต้นนี้สีสันของน้องนี่สวยงามมากๆเลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจรับนะฮะติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับผมนะฮะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมต้นนี้ขุนเหล็กต้นนี้สีสันสวยมากๆเลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปนะครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่า พิมานมาศนะครับผมต้นนี้สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อด้วยกันเลยครับใน1กระถางครับต้นนี้ราคา220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะครับฟอร์มพุ่มนะครับผมสีสันสวยมากๆนะครับนี่ครับได้ไปทั้งหมดหลากหลายช่อด้วยกันเลยนะครับผม ต้นนี้มีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับผมรัศมีจันทร์ต้นนี้นะครับในราคาเพียง220 บาทจะส่งฟรีฟอร์มทรงพุ่มแบบนี้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับต้นนี้สีสันสวยงามมากๆครับผมช่อเยอะมากครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าตัวเงินนะครับผมตัวเงินต้นนี้นะครับได้ไปทั้งหมด5ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับผมตัวเงินต้นนี้นะครับในราคาเพียง220 บาทนะครับผมตัวเงินต้นนี้ครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยครับต้นนี้สูงมากๆแล้วก็ฟอร์มนี่สวยมากๆเลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับต้นนี้สวยมากเลยครับผมช่อเยอะด้วยครับต้นนี้ ตัวเงินนะครับผม ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าสยามนะครับผมสยามต้นนี้สีสันสวยมากได้ไปทั้งหมด6ช่อด้วยกันเลยครับผม6ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยนะครับเป็นลักษณะทรงพุ่มแบบนี้นะครับลูกค้าท่านไหนนะฮะชอบไม้ทรงพุ่มนะครับวันนี้ผมก็จัดให้ไปหลายๆกระถางเลยครับผมนะฮะต้นนี้สยามนะ6ช่อด้วยกันราคาอยู่ที่220 บาทนะครับในกระถาง6ในกระถาง8นิ้ว6ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับผมลูกค้าท่านไหนนะสนใจติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่า โชคอุดมทรัพย์นะครับผมนะฮะต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทนะครับเป็นทรงแบบนี้สวยแบบนี้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจรับก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับตรงนี้สวยมากๆเลยครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะครับผมนกฟลามิงโก้ต้นนี้นะครับราคา220 บาทนะครับทรงพุ่มสวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแดงมงคลนะครับผมสีแดงสวยมากเลยครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแดงมงคลต้นนี้ครับก็สามารถติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับต้นนี้ฟอร์มใหญ่แล้วก็สีสันสวยงามมากๆเลยครับลูกค้าท่านไหนนะสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยครับผมมีหลากหลายช่อด้วยกันครับผมแดงมงคลต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าลูกอำนาจเจริญนะครับผมสีสันน้องนี่ก็สวยงามมากครับผมหลากหลายเฉดสีด้วยกันเลยครับลูกอำนาจเจริญต้นนี้220 บาทจัดส่งฟรีครับผมมีทั้งหมด3ช่อด้วยกันนะครับผมต้นนี้สีสันสวยสะดุดตาแน่นอนครับผม220 บาทเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ายอดขุนพลนะครับผมยอดขุนพลต้นนี้ทรงพุ่มอีกหนึ่งกระถางเลยครับผมนะฮะต้นนี้ราคาอยู่ที่220 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าสามารถเก็บเงินหน้าบ้านกันได้เลยครับผมต้นนี้นะครับ220 บาทจัดส่งฟรีครับผมยอดขุนพลนะฮะ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าพระจันฉายนะครับผมพระจันฉายต้นนี้3ช่อด้วยกันนะครับทรงพุ่มแบบนี้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจพระจันฉายนะฮะทรงพุ่มแบบนี้เลยสามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับผมนะฮะต้นนี้นะครับพระจันฉายนานๆทีจะมาทีนึงนะครับผมนะฮะต้นนี้ทรงพุ่มรับไปได้เลย230 บาทจัดส่งฟรีครับผมพระจันฉายต้นนี้สีสันสวยงามมากๆเลยครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าเจษดานะครับผมทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจเจษดาทรงพุ่มแบบนี้นะครับผมในราคา 230 บาทนะฮะจัดส่งฟรีครับผมเจษดาเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็รีบทักแชทหาผมได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ายูโรป้านะครับยูโรป้าต้นนี้สีสันกำลังสวยเลยครับผมนะฮะได้ไป2ช่อด้วยกันเลยนะครับ ราคา 220 บาทครับยูโรป้าต้นนี้สวยมากๆครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมต้นนี้ฟอร์มกระถาง 8 นิ้วครับผมสีสันสวยมากๆนะฮะยูโรป้านะครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมสีสันสวยมากๆน้องกัดสีได้สวยมากเลยครับผมรวยทันใจต้นนี้ครับราคา 220 บาทครับผมนะฮะก็เป็นลักษณะฟอร์มแบบนี้เลยครับ3ช่อใหญ่ๆเลยครับผม220 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนิรมิตนะครับผมบางกอกนิรมิตต้นนี้นะครับในกระถาง 8 นิ้วได้ไปทั้งหมด 3 ช่อใหญ่ๆด้วยกันนะครับบางกอกนิรมิตต้นนี้นะฮะสีสันเขากัดได้สวยมากๆเลยครับผม บางกอกนิรมิตต้นนี้นะครับในราคาเพียง 230 บาทครับจะส่งฟรี 3 ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่างามเจริญนะครับผมงามเจริญต้นนี้นะครับสีสันน้องนี่สวยมากๆเลยครับผมสีกัดได้โดดเด่นมากๆครับผมงามเจริญต้นนี้ครับราคา 220 บาทจัดส่งฟรีครับผมงามเจริญต้นนี้ลูกค้าท่านไหนรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะครับผมโชคดีต้นนี้สีสันสวยมากๆเลยนะฮะได้ไปทั้งหมด3ช่อด้วยกันเลยนะฮะ3ช่อด้วยกันเลยครับนี่ครับผมนับช่อได้เลยครับต้นนี้นะครับ3ช่อ3ต้นใหญ่ๆด้วยกันเลยนะฮะ220 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่ต้นนี้ได้ไปทั้งหมด4ช่อด้วยกันเลยครับผมนะฮะเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจรับนะฮะเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผม220 บาทนะฮะจัดส่งฟรีกันไปเลยครับผมต้นนี้นะครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผม ต้นต่อไปนะครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าสร้อยทองคำนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจสร้อยทองคำในกระถาง8นิ้วครับผมต้นนี้ให้ไปราคาเพียง280 บาทครับจะส่งฟรีนะครับไปประดับหน้าบ้านกันได้เลยครับผมต้นนี้สร้อยทองคำสวยมากๆเลยฮะ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับผมแผ่นดินทองต้นนี้ก็ทรงพุ่มอีกหนึ่งต้นเลยครับผมนะมีหลากหลายช่อด้วยกันเลยครับผมเนี่ยทรงน้องก็จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับต้นนี้ราคา220 บาทนะฮะจัดส่งฟรีครับผมแผ่นดินทองนะฮะ นี่ก็มาแนะนำไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับไม้สายพันธุ์ไหนติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ 065-203-3082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 065-203-3082 นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ